เออเก้าอี้นะ เออ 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 อืม
เช็ดพื้น
อืมแล้วพื้นก่อนพื้นเลอะ
สกปรก
อืมอุ้ยเอา ตาย
อ๋ออย่าเช็ดเลยเนี่ยเลอะเนี่ย
เออน้ำลายน่ะ
เช็ด
เออ
เช็ดสิตรงเนี้ยเช็ด
น้ำลาย เออตรงไหนตรงไหนสกปรกเช็ดให้หมดนะ
เช็ดเก่งมาก
เช็ดให้สะอาดนะ เออ
เช็ดไป
เอาเลยนะมันจะจิ้มตาเอานะคะเก้าอี้เนี่ย อืมอืม อืม อืม เออสกปรกอืม อืม
อ๋อเช็ดเช็ดตรงนี้เช็ด
อืม
เช็ดจิ เช็ดจิ
เช็ด ถูถูให้สะอาดถู อืม อืม เออ อ่ะต้อง ไม่ต้องมีท่านี้ด้วยอ่ะ อืม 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 อ่ะ อ่ะถูถูอ่ะถู ถูอ่ะถู
อ๋อตรงหมามาตรงนั้นสกปรกเหรอ
เออตรงนั้นสกปรกมากเลย
ฝุ่นเต็มเลย
โอ้ สกปรกมันแผบเลยมีเส้นผมด้วยอ่ะเนี่ย
ใช่ใช่
เออ มีเส้นผมด้วย
ต้องเอาไม้กวาดกวาดครับ
เออ เออ
ต้องเอาบลูมา
เออ บรูม เอ
ต้องเอาบลูมา
อ
กวาดนะ
อืออุ้ย ว้าย ว้ายขึ้นใจ
Airplane เหรอ
Airplane airplane bye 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 airplane
bye bye รอ airplane bye bye เหรอครับ
bye bye airplane bye bye เออเออเช็ดสะอาดยัง สะอาดยัง